สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะในวันนี้นะครับหยิบกันพลาตัวเก่ามาพูดคุยกันนะครับผมขอหยิบตัว MG Freedom Gundam นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันแรกแล้วก็จะเป็นเวอร์ชัน Extra Finish นะครับสีของมันเนี่ยก็คล้ายๆจะเป็นแบบยังไงอะมีเกล็ดเพชรนิดนึงนะครับมันจะไม่ใช่สีเงาแบบ metallic หรือว่า Special Coating แบบนั้น เรามาดูที่คู่มือกันก่อนนะครับนี่ครับก็หน้าตาจะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้เนี่ยผลิตตั้งแต่ปี 2005 นะครับก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วตัวนี้ผมก็น่าจะประกอบช่วงปี 2007-2008 ประมาณนั้นนะครับตัวนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับโอเคเรามาดูด้านในกันนะครับนี่นะก็จะมีภาพเขียนแบบนี้ด้วยนะครับสวยงามนะฮะ แผง runner นะฮะก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 แผงนะครับแล้วก็จะมีฐานให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ MG สมัยช่วงปี 2000 ก็การประกอบผมว่ามันก็ยังไม่ซับซ้อนมากนะไม่ยากอะนะครับ <laughs> โอเคแต่ค่อยๆประกอบนะฮะใครที่เพิ่งเริ่มเล่นกันพาประกอบกันพาก็ค่อยๆประกอบกันก็แล้วกัน นี่ครับ นี่ <laughs> สติกเกอร์ที่แปะไว้นะครับแล้วก็ร้าน Book Off นะครับเป็นร้าน อะไรวะมือสองที่ญี่ปุ่นนะครับใครที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆเนี่ยจะชอบไปร้าน Book Off หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่แนะนำครับว่าไปร้าน Book Off จะบันเทิงมาก <laughs> เพราะว่าของมือสองเยอะมากโอเคอ่ะส่วนตรงนี้เนี่ยด้านขวานะครับก็จะเป็นภาพ action ตอนประกอบเสร็จแล้วนะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นภาพจากแอนิเมชันเนอะ พอเห็น Impulse Gundam แล้วนึกได้ครับว่าตัว Box Art ของ Freedom Extra Finish เนี่ยมันสามารถเอาไปประกบกับตัว1:100 ของ Impulse Gundam ได้ด้วยนะครับมันจะเป็นเวอร์ชัน Extra Finish เหมือนกันเมื่อก่อนผมก็มีครับมีเหมือนกันแต่ว่าตัว Impulse ตัวนี้เนี่ยให้คนอื่นไปนะครับเป็นเวอร์ชัน Extra Finish 1:100 นี่ฮะ การประกอบนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่นะครับถัดมาครับเรามาดูที่ตัวหุ่นกันนะฮะตัวนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดอย่างที่บอกไว้ประกอบไว้ช่วงปี 2008 นะครับปีนี้ 2022 ก็ 12-13 ปีแล้วได้แล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหุ่นที่มีอายุ 10 ปีขึ้นจะมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยข้อเสียของงานพวก Extra Finish หรือไม่Special Coating ที่ว่าเป็นสี metallic อะไรพวกนี้เนี่ยข้อเสียนะครับเวลาเราตัดเกรดชิ้นส่วน part เนี่ยมันจะเป็นรอยสีดำมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอย่างเช่น ที่แขน เนี่ยครับที่แขนเห็นชัดเจนเลยว่าผมเอาสีเงินแต้มไว้นะครับเพื่อลบรอยเกตตัดในสมัยนั้นนะครับก็ <laughs> แต้มไว้โคตรเยอะดูดินะครับเยอะมากนะฮะ ก็ใช้ปากกา marker สีเงินแล้วก็พู่กันเนี่ยค่อยๆแต้มไปนะครับ เนี่ยแขนข้างนี้ก็มีนะครับตรงนี้ด้วยเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับตรงมือตรงนี้ด้วยเนี่ยฮะนะครับมันเป็นข้อเสียสำหรับพวกงานสีชุบสีพิเศษอะไรแบบนี้ถัดมาครับเรามาดูโทนสีตัวหุ่นกันบ้างนะครับตัวสีหลักเนี่ยอย่างเช่นสีเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะออกเป็นแบบเงินด้านๆนะครับคือมันก็จะไม่สะท้อนแสงแบบวิบวับอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็สีแดงนะครับส่วนสีแดงตรงนี้เนี่ยก็จะออกคล้ายๆมีเกล็ดเพชรเล็กๆน้อยๆนะครับมันดูแล้วก็แบบมีประกายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วน body นะครับตรง body ที่ว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับก็ออกเป็นสีเงานิดนึงนะครับส่วนสีเหลืองนะครับตรงเขาเนี่ยก็ออกเป็นสีเหลืองปกติสักมากกว่านะฮะหรือว่าเก็บไว้นานแล้วสีเกล็ดเพชรมันก็เลยหายไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะโอเคส่วนสีอื่นๆ ส่วนปืนที่เอวนะครับก็จะออกเป็นโทนสีฟ้าอ่อนๆนิดนึงนะฮะแล้วก็เวลาโดนแสงก็จะสะท้อนเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะเห็นนะ ตรงฝ่าเท้าฝ่าเท้าเป็นสีน้ำเงินแต่ว่าไม่เข้มเท่ากับตรง body นี่นะฮะไม่เข้มตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินซะมากกว่า นี่ครับตรงนี้ก็โอเคอยู่เนี่ยเวลาโดนแสงก็จะสะท้อนเงาเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ถึงกับเงามากนะครับส่วนที่ปีกนะครับผมก็ไม่ค่อยกล้าขยับมันมากแล้วเพราะมันรู้สึกว่าแน่นแน่นมากเนี่ยฮะ บิดไม่ค่อยไปเลยนะแล้วก็เวลาบิดทีตรงพลาสติกตรงนี้มันก็จะอ้าออกมา <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากจะขยับมันละ อ่ะโอเคยังได้อยู่แต่ว่าต้องจับตรงเนี้ยจับที่ต้นเลยอะจับที่โคนของมันนะไม่งั้นถ้าจับตรงนี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวกลัว พลาสติกมันจะหักได้นะครับจุดขยับของมัน โอเคเนี่ยได้ประมาณเนี้ยมันแน่นมากตอนนี้แน่นมากเลย อ่ะโอเคเท่านี้ก็แล้วกันนะครับที่ปีกลองกางดูดีกว่า <laughs> ขอเสี่ยง กางยังไงวันนี้ผมจำไม่ได้แล้วลูกเล่นปีกมันเนี่ยต้องดูคู่มือครับโอเคขอไปดูคู่มือแล้วก็เปิดดีกว่าอันนี้ก็ลองกางปีกออกมาแล้วนะครับก็ไม่กล้าขยับมากครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแน่นแล้วโดยเฉพาะตรงอันเนี้ยซ้ายขวานะครับด้านหลังคือโคตรแน่นนะเนี่ยเราก็ปรับได้ไม่เท่ากันด้วยนะครับด้านนี้จะสูงกว่านิดนึงส่วนด้านนี้คือปรับไม่ขึ้นละนะครับคือมันแน่นมากแล้วอันนี้ผมลองเอาฐานที่เขาให้มาใส่ที่ตัวหุ่นนะครับฐานของมันรวมแล้วกับตัวหุ่นนะครับก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะฮะนี่ครับประมาณ26เซนนะครับจากพื้นของตัวฐานแล้วก็มาที่ตัวเขานะฮะอยู่ประมาณ26เซนค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับส่วนจุดขยับของตัวหุ่นตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่มั้งไม่เสื่อมมากนะครับที่คอก็โอเคอยู่หมุนได้ไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะครับหัวไหล่เองก็โอเคอยู่ แน่นนิดนึงครับแต่ก็ยังขยับได้ไม่แน่นมากนะฮะ ส่วนขา ขา <laughs> โอเค ได้อยู่ครับนี่ประมาณนี้นะครับก็เก็บหัวเข่าได้ระดับหนึ่งอ๋อตรงนี้ช่องไอพ่นก็สามารถ พับเก็บได้ด้วยนะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็เก็บตรงนี้นะฮะส่วนที่เท้าก็นี่ครับปรับได้ระดับหนึ่งนะฮะโอเคถึงแม้ว่าจะเป็น MG Scale ปีเก่าตัว Freedom ก็ยังสวยอยู่แหละนะครับออกกี่เวอร์ชันแม่งก็สวยอยู่ <laughs> Freedom โอเคต่อมาอะไรดีอ่ะตัวปืนอันนี้เนี่ยที่เอว ค่อนข้างที่จะยาวมากนี่ยาวมากนะ ของ Strike Freedom รู้สึกว่ามันจะหดมาด้วยนะหดมานิดนึงนะครับ โอเค อ๋อจะบอกว่า decal หรือสติกเกอร์นะครับเนี่ยติดไว้นานแล้วนะครับติดไว้นานแล้วอันนี้ เดี๋ยวพับเก็บตรงนี้ก่อน สีขาวมันก็เริ่มติดเหลืองนะเนี่ย อันนี้จะเป็นแบบกาวแล้วก็แบบขูดนะครับเนี่ยอย่างเช่นแบบขูดก็คือตรงเนี้ยนะครับอันนี้จะเป็นแบบขูดนะครับแบบขูดยังโอเคอยู่ส่วนแบบกาวเนี่ยผมว่า ตรงที่ว่าเป็นแบบสีใสของมันน่ะเริ่มออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูจุดอื่นๆแต่ว่าแบบขูดนะครับที่น่องของตัวหุ่นเนี่ยอ่ะก็ยังโอเคอยู่มั้งสีก็ ไม่เหลืองสักเท่าไหร่นะครับโอเคแต่ว่าไม่อยากสัมผัสมากเดี๋ยว <laughs> หลุดส่วนจุดอื่นๆอ่ะตรงนี้นะครับเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยเหมือนจะ เนี่ยฮะออกเป็นสีเหลืองนิดนึงเนอะเห็นชัดเจนนะฮะตรงนี้ออกเป็นสีเหลืองนะครับช่วงหลังผมเลยก็ลังเลอยู่ไม่ค่อยอยากจะแปะสติกเกอร์หรือ decal สักเท่าไหร่พอมันเก็บไปนานๆเนี่ยโทนสีมันเปลี่ยนนะครับ แต่เวลาติดแล้วเนี่ยก็จะเพลินแบบติดไป10อันละเฮ้ยเอาอีกหน่อยดีกว่านะครับจนแม่งหมดแผ่นเลยอะบางครั้งอะ <laughs> อันนี้ลองจัดท่า Full Blast Mode นะครับก็ <laughs> พยายามไม่อยากกางปีกมากนะฮะแล้วก็เมื่อกี้นี้นะครับตอนงอแขนข้างนี้เนี่ยพลาสติกมันดังเปาะทันทีเลยนะครับแต่ก็ ไม่หักแต่ก็รู้สึกหลวมไปเลยอะนะครับเมื่อกี้ก็เลยลองแกะออกมาแต่ว่ามันตรงชิ้นส่วนเนี้ยมันแกะไม่ได้ก็เลยไม่อยากไปฝืนมันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อพวกพาโมเดลเก่าๆมาลองถามอายุงานก่อนนะว่ากี่ปีแล้วนะฮะเพราะว่ามีโอกาสที่แบบ พลาสติกมันเปลี่ยนสภาพอะนะครับเก็บไว้นานๆหลายๆปีอะนะฮะผมก็ไม่เคยขายเลยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้อะแบบว่ามันผ่านไปนานๆแล้วเนี่ย ถ้าขยับทีเนี่ยมันจะมีหักชำรุดหรือเปล่านะครับผมไม่เคยขายเลยก็จะเก็บไว้อะนะครับบางตัวก็ให้หลานให้อะไรแบบนี้นะฮะ Freedom เนี่ยมันออกมากี่รอบกี่รอบคือ มันมีจุดเด่นของมันนะฮะแตกต่างกันไปนะฮะแต่ละเวอร์ชันใครที่สมัยนั้นดูภาค SEED มาผมคิดว่าก็หลงใหล Freedom กันอยู่แล้วแหละ <laughs> โอเคนะฮะคลิปนี้นะครับก็มาพูดคุยสั้นๆเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับตัว MG Strike เอ้ยไม่ใช่ Strike ตัว Freedom นะครับ MG Freedom นะฮะแล้วเดี๋ยวไว้คลิปถัดไปนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัว Strike Freedom หรือเปล่านะครับของเวอร์ชัน MG นะฮะก็ไว้ติดตามกันก็แล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ถ้าหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตั้งต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ทางเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย